ตอนนี้ต้องแจ้งเตือนภัยมิจฉาชีพครับกับพี่ๆชาวแอมเวย์เนาะ มีหลายๆคนครับที่อยากเรียนออนไลน์ อยากเก่ง TikTok อยากเก่ง YouTube แล้วก็ไปสมัครเรียนออนไลน์ จากนั้นจ่ายไป 3,000 บาทครับ ไม่สามารถทำอะไรได้เปิดกล้องไม่เป็นโค้ชหรือคนสอนครับ ก็ไม่สอนต่อ แต่บอกว่าถ้าอยากเรียนต่อต้องโอนเงินไปเพิ่ม อันนี้เป็นพฤติกรรมของมิจฉาชีพนะครับ การที่เราจ่ายเงินไปแล้ว แล้วเรายังไม่ได้ของไม่ได้สินค้า แล้วบอกให้เราต้องจ่ายเงินเพิ่มนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องคิดก่อนครับว่าจริงๆแล้วใน Amway เองครับมีกฎจรรยาบรรณที่เข้มแข็งแล้วก็แข็งแรงมากๆ ถ้าเราจะทำออนไลน์จะทำ TikTok หรือจะทำอะไรก็ตามเนี่ยครับ มันไม่ได้เหมือนหลักสูตรในการทำแบบคนอื่น ไม่มีการปักตะกร้า ไม่มีการ เชิญชวน กดลิงก์สมัครหรือว่าทำอะไรทั้งสิ้นนะครับ เพราะฉะนั้นต้องเข้าใจก่อนครับว่า การเรียนการเก่ง TikTok หรือว่าการเก่ง YouTube นะครับ เราจะเก่งได้หรือว่าเราจะมีสิทธิ์ทำได้เฉพาะเรื่องของพื้นฐาน เช่น การถ่ายภาพ การลงภาพ การตัดต่อภาพและเสียง การใส่เพลง เท่านี้เองครับ ในธุรกิจ Amway ครับเรามีสิทธิ์ทำเพียงเท่านี้ เพราะฉะนั้นเราไม่จำเป็นจะต้องไปเสียตังค่าคอร์สหรือว่าไปติดต่อกับมิจฉาชีพ ให้มาสอนออนไลน์กับเรา หรือถ้าเราอยากจะเรียนจริง ๆ ถ้าเราอยากจะรู้จริง ๆ ถ้าเราดูจาก YouTube แล้วเรายังทำไม่เป็นนะครับ ลองนึกภาพดูนะ ถ้าเราดูจาก YouTube แล้วเราทำตามไม่เป็น แล้วเราไปลงคอร์สเรียนออนไลน์ เขาสอนทางออนไลน์มันแตกต่างอะไรจาก YouTube ล่ะครับ มันไม่แตกต่างจาก YouTube จริงไหม เพราะฉะนั้นนะครับ ถ้าเราเรียนทาง YouTube แล้วเรายังทำตามไม่ได้ ขอให้ไปเรียนแบบออฟไลน์เท่านั้นครับ เพื่อป้องกันตัวเองจากมิจฉาชีพ แต่ถ้าใครที่ ได้โอนเงินไปแล้ว โดนมิจฉาชีพหลอกแล้วก็ไปแจ้งความไว้ก่อนครับ แล้วก็ส่ง ใบแจ้งความไปให้เขา ว่าโอเคเนี่ยได้ดำเนินการแล้ว ขอให้เขาโอนเงินกลับมานะครับ เพราะฉะนั้นอย่าตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพนะครับ ใน Amway เองครับ มันไม่ได้มีเรื่องราวที่เราสามารถทำได้หลายสิ่งหลายอย่างเหมือนออนไลน์ทั่วไป เพราะฉะนั้นความรู้พื้นฐานก็เพียงพอแล้ว แต่คอนเซปต์จริงๆครับ คอนเซปต์จริงๆ ในการทำออนไลน์ของ Amway ครับ มันมีอยู่ไม่กี่ประเภทครับหนึ่งก็คือคุณจะรีวิวสินค้า คุณจะรีวิวการใช้สินค้าจริง ซึ่งเขาก็มีกันเยอะแยะหลายหมื่นหลายแสนคน หรือคุณจะเป็นกูรูผู้ให้ข้อมูลสินค้าความรู้สินค้านะครับ หรือคุณจะเต้นคู่กับสินค้าเต้นในช็อป ก็มีอยู่ไม่กี่อย่างครับ เพราะฉะนั้น ออนไลน์ใน Amway ครับ มันคือความรู้พื้นฐานธรรมดานี่เอง แต่ว่าสิ่งที่พิเศษมันคือคอนเซปต์หรือว่า personal branding ของคุณครับ และก่อนโอนเงินไปไหน ก่อนโอนเงินไปให้ใครครับ ขอให้มั่นใจก่อนครับว่าคุณจะได้สินค้าจริง ๆ และคุณจะได้ความรู้จริง ๆ ครับ อย่าตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพครับ ปัจจุบันนี้ต้องระวังตัวมากๆครับ ถ้าสงสัยอะไรครับปรึกษากับ upline ของท่านก่อนนะครับ วันนี้ มีพี่ที่แจ้งมาว่าโดนมิจฉาชีพหลอก ผมก็เลยต้องทำคลิปนี้มาคุยกันครับ แล้วก็ขออนุญาตท่านแล้วว่าขอยกเคสตัวอย่าง นี้เป็นเคสตัวอย่างว่า ทุกคนต้องระมัดระวังกันครับในยุคนี้ ขอบคุณครับ